เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูท่านผู้ชมใจเย็นๆ Xiaomi เอารูปให้ขึ้นดู มันออกมาชน iPhone สิบเจ็ด เลยมัน
ก็คือบอกว่ายุคนี้จะซื้ออะไรก็ให้คิดหน่อย แต่ว่ารอเสี่ยวมี่รุ่นใหม่นะ จะซื้อ iPhone รุ่นใหม่ เฮ้ย ใช้อะไรประหยัดหน่อยคิดหน่อย เศรษฐกิจไม่ดี รอเสี่ยวมี่รุ่นใหม่
เป็น Xiaomi รุ่น สิบเจ็ด เลยนะ ใช้คำว่า สิบเจ็ด นะ ข้างหลังเหมือน iPhone คุณภาพไม่ได้แพ้ iPhone เลยแม้นิดเดียวมีหนำซ้ำผมยังเชื่อว่า เอ ไอ ของ Xiaomi จะดีกว่า iPhone และราคาถูกกว่า
เดี๋ยวนะทำไมข้างหลังมันเป็นแบบเนี้ย อันนี้มันคือยังไงอ่ะ คือมันมัน render มาไม่ดีหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วทำไมภาพมันเป็นแบบเนี้ย จอมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอ เป็นซี่ๆแบบนี้อยู่แล้วเหรอ ตรงตรงซี่ๆเนี่ยเป็นดีไซน์เหรอ หน้าจอไง ไอ้หน้าจอผมรู้แล้ว ผมถามถึงตรงซี่ๆพวกนี้ ไม่เห็นเหรอเนี่ยซี่ๆเนี่ย โอ้โห ผมชี้ซี่ๆพวกนี้คุณไม่เห็นคุณบอกจอ เฮ้ย ใช้มือถือรุ่นอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ใช้มือถือรุ่นอะไร น้อง ไม่ได้ใช้ iPhone ใช่ไหม ใครไม่เห็น ใครไม่เห็นไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้ iPhone ใช่ไหม นี่ พวกหยาม iPhone โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วพวกหยาม iPhone ไม่เห็นรอย โอ้ยแย่แล้ว โอ้โหคุณพูดหยาม iPhone แต่คุณไม่เห็นรอยพวกนี้ มือถือคุณชัดแค่ไหนเนี่ย iPhone เห็นไหมฮะ iPhone เห็นใช่ไหมโอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ เสี่ยวมี่ช่วยด้วย โอ้โห Samsung Galaxy Samsung Galaxy ซูมแล้ว เห็นหรือเปล่า โอ้โห มาพูดถึงหน้าจอข้างหลังไม่เกี่ยวเลย ไอ้หน้าจอผมเห็นอยู่แล้ว <laughs> What the fuck
แม้นิดเดียวมีหนำซ้ำผมยังเชื่อว่า เอ ไอ ของ Xiaomi จะดีกว่า iPhone และราคาถูกกว่า
โอ้ยซัมซุงเห็นนะซัมซุงเห็นนะ โอ้โห ยังดีนะเนี่ย